สร้างสรรค์งานข่าวโดย เป็นเอกสตูดิโอ บริการถ่ายวิดีโอ บันทึกเทปงานพิธีต่างๆ ถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์ โดยทีมงานมืออาชีพ
จากการลงสำรวจพื้นที่การระบายน้ำที่สถานีสูบน้ำโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาชลหารพิจิตร ตำบลคลองด่าน อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ มีการสูบน้ำลงทะเลในคลองด่านไหลแรงกว่าเดิมมาก มีเจ้าหน้าที่ดักเก็บผักตบชวาที่ลอยมาติดด้านหน้าสถานีสูบน้ำเพื่อไม่ให้ไหลเข้าไปติดในเครื่องสูบน้ำ นายสุรัตน์ ธนูศิลป์ ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาชลหารพิจิตรเปิดเผยว่ากรมชลประทานได้สนับสนุนเครื่องผลักดันน้ำจำนวน 5 ตัวให้กับโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาชลหารพิจิตรไปติดตั้งเพิ่มเติมภายใน 5 จุดคือ บริเวณเหนือคลองลาดกระบัง ปากคลองน้ำจืดตรงข้ามตลาดหัวตะเข้ คลองบางโฉลงใต้สะพานถนนบางนาตราดหลักกิโลเมตรที่ 15 คลองจระเข้ใหญ่และคลองเสาธง เพื่อให้น้ำจากกรุงเทพมหานครได้ไหลลงสู่คลองในจังหวัดสมุทรปราการลงทะเลได้เร็วขึ้นในช่วงที่น้ำทะเลหนุนไม่สูง พร้อมกับเปิดเผยต่อว่าในขณะนี้น้ำเหนือที่ระบายมาทางทิศตะวันออกของกรุงเทพมหานครสามารถระบายลงอ่าวไทยของจังหวัดสมุทรปราการได้ถึง 18 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน และสามารถระบายออกทางแม่น้ำบางปะกงได้จำนวน 16 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน สำนักข่าว PNN News รายงาน
สร้างสรรค์งานข่าวโดย เป็นเอกสตูดิโอ บริการถ่ายวิดีโอ บันทึกเทปงานพิธีต่างๆ ถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์ โดยทีมงานมืออาชีพ